ไลฟ์ใช่ไหม
3 2 1
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านต้นกล้าฟ้าใส สาขามหิดลครับ
สาขามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
มี ก็คือ พี่ๆเขารับปริญญากันอยู่ครับ ก็เลยมีป้ายให้เขาถือถ่ายรูปครับ
อ๋อที่สาขานี้นะคะตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายานะคะ แล้วก็สถานที่ร่มรื่นตึกน่ารักแบบนี้เลยนะคะอยู่ข้างๆกับ วิทยาลัยนานาชาตินะคะแล้วก็ถ้ากลัวมาไม่ถูกลองบอกยามว่ามาศาลพ่อขุนทุ่งนี่ซึ่งอยู่ตรงข้ามร้านเลยนะคะเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของมหาลัยนี้เลยนี่อย่างนี้มาก็มาแวะไหว้ท่านขอพรนะคะแล้วก็แวะทานอาหารที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสได้นะคะวันนี้ต้นกล้าพาดูว่าเรามีกิจกรรมยินดีกับบัณฑิตนะคะช่วงนี้เขาก็จะเป็นช่วงรับปริญญากันนี่เราก็จะมีพวกของสินค้าลิขสิทธิ์ของ Line friend นะคะ มีโปรโมชั่นลด 10% สำหรับ
มีกระติกน้ำด้วยครับ
พี่บัณฑิตทั้งหลายนะคะและญาติๆถ้าเกิดว่าจะซื้อเป็นของขวัญรับปริญญาให้แล้วก็มีอะไรเนี่ย มี prop เอาไว้ให้ด้วย ไหนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ให้ก้านหมดเลยเหรอ
ใช่นี่มีสายสะพายให้ด้วยนะอุ้ยอยากจะรอวันนี้จังเลยไหนใส่ให้ดูหน่อย เขียนว่าอะไร
Congratulations
Congratulations กล้าถือให้ดูหน่อยเร็ว นี่เราเตรียมป้ายเตรียม prop เอาไว้ให้นะคะมาถือถ่ายรูปกันได้สถานที่สวยงามอาหารอร่อย นี่
ชมร้านตัวเอง แต่ก็อร่อยจริงๆแหละ
<laughs> ดีจริง อ่ะฮะนี่หล่อแบบมีดีกรีแล้วก็จะมีสินค้าลิขสิทธิ์นะคะ Line friend ใช่ไหมมีอะไรบ้างนะ
นี่อะไรก็ไม่รู้
อันนี้จะเป็นที่ทำน้ำแข็งครับ
เนี่ย
เป็นบล็อกน้ำแข็งนะเป็นรูปหน้าเป็ดอันนี้เป็น
เป็ด
ซิลิโคน
ก็ชอบบีบอะสนุกดี
เป็ดเซลลี่
ทำไมมันบีบสนุกอะ
เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ของแท้อันนี้ชอบอันนี้ กระติกน้ำต้นกล้าเปิดดู
กาจีกนะ
ถูกลด 10% นะคะ
มันมีล็อกเปล่ามันมีปุ่มล็อกป่ะ
ก็ถูกกว่าในห้าง
นี่ปุ่มล็อกป่ะ
เปิดจิ กล้าชอบสีอะไร ก็เป็นกระติกเก็บความเย็นเบานะน้ำหนักเบาปกติไอ้แบบเนี้ยมันจะหนักใช่ปะอันนี้มันเป็นรุ่นที่แบบเขาทำมาเบาๆถ้าเบาแล้วมันจะแพงหน่อยนึง
มีอันนี้ด้วย กระติกน้ำก้าก็เบาเท่านี้ของก้าก็เบา
อันนี้จะเก็บร้อนเก็บเย็นได้นี้เก็บอุณหภูมินะคะ มีเครื่องปั่นแบบพกพา
เฮ้ยแม่อันนี้เจ๋ง
อันนี้มีหลอดเห็นไหมลด
แล้ว
10% นะคะ
ก็มีตรงนี้ด้วย อันนี้มีที่ล็อกดีกว่าตัวอื่น
มีที่ล็อก
น้ำจะได้ไม่หกมีตรงนี้ด้วยมีเค้กด้วย
มี2 ลาย
ใส่กระติก
อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นแบบพกพานะคะเสียบชาร์จได้แล้วก็พกไปข้างนอกมี2ลายนะระวังตกแตกนะลูกมันเป็นแก้ว
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย หยิบลงมาให้หมดเลย
ถือดีๆนะ
กดปุ่มไหนอ่ะ นี่ใช่ปะ
เราต้องชาร์จก่อนเนี่ยตรงนี้จะมีที่นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นตัวโชว์
แล้วตัวนี้ทำไม
เราก็สามารถที่จะแบบพกไปที่ทำงานเอาไว้ปั่นผลไม้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีปิ่นโต มีน้ำตาลมีลายจบแบบสี
เราไปหาเราแป๊บนึงนะน้องเรียก
มีน้ำตาล
ไม่ได้
เมา มันก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของในร้านนะคะ มีอาหาร frozen แช่แข็งพร้อมทาน มีพวกของฝากของแห้งนะคะ แล้วก็มีน้ำให้นั่ง น้องฟ้าใสนั่งกินขนมอยู่ ใส่ฝัก ฟ้าใสกินขนมอยู่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้าน ขนมเพิ่งมาใหม่เลยนะ นี่มีขนมเค้กจาก Little Tree นะคะ เป็นสูตร vegan นะคะ มี banana cake เขาก็เป็นวัตถุดิบจากสวน มี zucchini lemon cake อร่อยมาก ขายดีมากเลยเอามาเพิ่มมาวันนี้นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ สมูทตี้ธัญพืชนะคะ มีผลา สำรองขิง มีคอมบูชา มีเห็ด ก็เป็นตัวอย่างเมนูค่ะ
สมูที่ธัญพืช
ที่ร้านมี2ชั้นนะคะ ก็เป็นชั้นล่าง
พาไปดูชั้นบน
พาไปดูชั้นบนนะ
แต่ชั้นบนยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว ชั้นบน
ยังไม่ได้เปิดแอร์เลยก็ถือว่ายังไม่เสร็จ
เปิดบริการแล้วนำขึ้นไปค่ะ ก็มาแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่ ไม่ค่อยมีขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็ นี่
เปิดแอร์หน่อยดิ
ที่พี่บัณฑิตมา
เปิดแอร์นะ
โน เดี๋ยวร้านปิดแล้วร้านปิด5 โมง ก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบอากาศจะไม่ดีนะคะ เรามีเครื่องฟอกอากาศที่จะบอกว่าตอนนี้สภาพอากาศในร้าน
อีกครึ่งชั่วโมงมีเรียน
ดีมาก นี่นะคะ ที่นั่งมากมาย นี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะ จะสว่างกว่านี้
ใช่ ก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ ก็
ข้างในห้องนั้นใหญ่มากเลยแม่
อันนี้เป็นห้องประชุมนะคะ ห้อง private จัดเวิร์กช็อปหรือว่ามาเป็นกลุ่มมาเป็นครอบครัว นี่ สวยงามนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมีแบบว่าทานที่ร้านหรือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ
มีเทคเอาไว้ด้วย
ใช่
ถ้าสมมติว่ามันอะไร
มี Delivery App ด้วยนะ
เฮ้ยชื่ออะไรอะแอปต้นกล้าฟ้าใสเหรอ
มี แอปอันไหนใช้ได้แล้วนะ
LINE MAN LINE MAN ได้ปะ
ไปถามพี่เขาสิ
LINE MAN GrabFood ใช้ได้ปะ
ได้
อู้เจ๋ง
ตอนนี้นะคะ
foodpanda foodpanda ได้ปะ
เดี๋ยวเราก็จะย้ายจากที่พุทธมณฑลสาย3นะคะ มาอยู่ที่นี่แล้ว
ก็คือจะเลิกทำที่พุทธมณฑลสายแล้ว
ใช่จะมุกมาตรงนี้นะคะ นี่ พอดีมีลูกค้านั่งอยู่ก็เลยถ่ายตรงนั้นไม่ได้ ก็แวะมาเปิดทุกวัน
มีอันนี้ด้วย มีอันข้างบน
ข้างบนเป็นที่ปั่นเครื่องปั่นแห้งเปิดทุกวันนะคะ
อึ๊บ ใช่
ตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง
แม่มีอันนี้ด้วยแม่มีอันนี้ด้วย
5 โมงเย็นอันนี้เป็นหม้อ
แล้วนี่อะไร
มีเครื่องปั่นด้วยเครื่องปั่นที่ ดาวชอบไลฟ์ก็มีเครื่อง ทำกาแฟ นี้
อันนี้ตัวอะไรคะ
พี่บิวตี้กำลังลองสมูทตี้นะเมนูใหม่
อันนี้ปิงโตเหรอคะ
ใช่
แม่อันนี้ปิงโตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นหม้อข้าวต้ม นี่มีสินค้าตัวโชว์อยู่นะคะเครื่อง ปั่น Smart Blender ของ GG
อ๋อชอบตัวนี้
ราคาดีกว่าซื้อตรงอีกนะตัวเอง
เป็นแบบเป็นอะไรที่แบบ
ต้นกล้าชอบอันนี้ อันนี้จะเป็นดีนะเนี่ยเขามีช้อนมาให้เราด้วยในตัวเลย
เนี่ยช้อนอยู่นี่
ให้สมมุติว่าเราเอาซุปหรือเอาข้าวต้มนะคะใส่
แกะยังไงอะแม่แกะยังไง แกะยังไง
โอเคต้นกล้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ